คุณตาวิเชียรครับ
ครับผม
คนเรามักจะถูกมองว่า เพราะว่าขี้เกียจถึงได้จน ตามองคำนี้ว่าไง
ก็จริงเลยครับมันไอ้ที่จนนี่มันคือขี้เกียจ
อืม
แต่นี่ ไอ้สมมุติว่าขยันก็จริงแต่มันต้องใช้สมองด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาใช้ให้ไปเข้ารูปูก็เข้าไปเลย
ครับผม
ต้องคิดเอง
อืม
คิดเองทำเองแล้วก็เรียนรู้จากเขา
ครับ
เพราะตอนเราอายุน้อยอ่ะแรงมันเยอะ
อืม แต่ยังเยอะอยู่
พอทำงานเราอยากเรียนรู้เราก็ทำไม่รู้ไม่ชี้เขาก็ไม่รู้ว่าเราอยากรู้หรอก
ครับ
ตาเอาตำรานี้
ครับ
และเราก็มาจำเอา
อืม
แล้วก็มาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำอะไรมันได้มาวัดบวกลบเหมือนบางคนว่าทำนี่มันจะได้ไหมเนาะเราต้องบวกลบว่ามันต้องมีเสียมีได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้ทั้งหมดอย่างนั้นประเทศไทยมันก็ไม่มีคนจนหรอก
คือขี้เกียจแล้วจนจริง
ขี้เกียจจน
ครับผม
ก็ยังสมมุติเอา นี่ยังตาจ้างวันละ
อืม
300คนไม่ทำ
อืม
แต่ถ้าไอ้ทำ310 วันก็ได้ 3,000 ไอ้คนไม่ทำ10
ครับผม
วันไปหายืมตังเขาอีกแล้ว
อืม
และไอ้นอนอยู่เฉยๆมาทำไอ้3 วันเอาไอ้ 3,000 ไม่ดีกว่าบ่10 วัน
เขาบอกว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย ตามองคำนี้ยังไงครับ
หมายก็เนี่ยนะตาถึงบอกว่าทำแล้วก็ให้ลองคิด
ครับ
ไอ้ที่รู้ว่าผิดแล้วอ่ะ
อืม
เหมือนเราเดินหลงทางอ่ะ
ครับ
เที่ยวหลังเราก็ไม่หลงแล้วเพราะเราระวังอ่ะ
นี่ ครับผม
นั่นแหละ ก็ถ้ารู้ว่าไอ้เฒ่าแก่คนนี้โหดเราจะไปทำกับมันทำไม ประเทศไทยมันมีคนเลือกกันเยอะ
ครับผม
เอาไอ้คนที่ เขากล้าได้กล้าเสียกล้าเสียสละให้เรามั่ง
คือชีวิตเรามันมีทางเลือกนะตาเนาะ
โอ้ยบางคนมันเห็นแต่แกได้
ครับ
มันจะเอาท่าเดียว
อืม
มันใช้เราอย่างกระทาส
ครับ
แต่ตาก็ไม่ว่า
อืม
ตาก็ทำพอเรียนรู้ตาก็หนีแล้ว
ถ้าตาเจอคนแบบนี้ตาจะทำไงนะ
ตาก็เดินหนีมันไปก็ไม่ต้องไปต่อแยก็จบ
<laughs> โอเค
นั่น
เอาแบบนั้นเลยใช่ไหมตา
เอาแบบนั้นน่ะหางานใหม่ถ้าไปหางานก็บอกเขาไม่มีงานทำ
อืม
ขอทำด้วยเถอะ
ครับ
ถูกอะไรก็ได้
เท่าไหร่ก็เอา
เอาให้แต่ทำไปก่อน
ครับผม
พอทำขยันเขาเห็นขยันแล้วลาออกเขาก็ไม่ให้ออก
ให้แต่เห็นฝีมือเราก่อนใช่ไหม
เขาก็เห็นฝีมือเราทำเป็นทุกอย่าง
คบคนด้วยใจกับคบคนด้วยเงิน ต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันตรงที่ไอ้ด้วยเงินถ้าเราทำให้เขาไม่ได้อ่ะมันก็คบไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าด้วยใจอ่ะยามไม่มีกินอ่ะ
อืม
ยังไงมันก็ต้องให้เรากิน
ครับผม
เพราะมันเป็นมีใจ
ครับ
ใจคนมีเงินน่ะถ้าเราไม่ทำอะไรมันไม่ให้เรากินเด้อ
ครับผม
นี่ไอ้คบ
ตาเคยเจอไหม
เจอ ทำเอาแต่ได้เอาดีแต่มันน่ะ
โอ้ แล้วตาแก้ยังไง
ก็แก้ยังไงเราก็ไม่ต้องไปต่อแยมันน่ะเราก็เดินหนีไปซะ
ครับ ตาเคยเจอไหมคนประเภทนี้เยอะไหม
มี
ครับผม
แต่ตาก็ไม่เอาด้วยแล้ว
ครับ คือเจอแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว
พอเจอครั้งเดียวเราก็รู้ว่าไอ้นี่มันฉลาดเกินเราก็ไม่เอาแล้ว
มีคนไหนที่แบบตาเห็นแล้วเข็ดเลย มีไหม ไม่อยากจะเข้าใกล้เลยอะไรอย่างเงี้ย ประเภทไหน
มันก็ไม่มีถึงขนาด เข็ดเลยนะเพียงแต่พอเรารู้คำพูดมันตะแบงตะแบงขัดหูเขาแม่นั่นเราก็ไม่ต้องไปคุยกับเขาก็จบ
ครับ
เดินหนีไปอ่ะ
คือหลีกเลี่ยงดีกว่า
หลีกเลี่ยงไป
ครับผม
ไม่ต้องไปต่อแยเพราะหนึ่งเรา สมมุติเอาเราไม่ได้เป็นนักมวยจะไปชกต่อยกับเขาได้เนาะ
ครับ
เราก็ต่อแย่เราไม่สู้แต่อย่างมันไม่มีใครก็ทำอะไรเราหรอก
ครับผมนี่คุณตาให้ข้อคิดดีนะ
เอาก็จริงๆเราบอกเดียวถ้ามันจะมีเราบอกเดียวเดียวเราไม่สู้เรา
ครับ
มันก็ไม่ทำอะไรแล้ว
เขาเรียกว่าสู้ด้วยปัญญาชนดีกว่า
ก็นั่นแหละ
ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม
ข้างหลัง
ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมคุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณตาวันนี้ผมมีคำถามประมาณ7คำถามครับผม
เอาว่ามามีอะไรตารู้ตาก็จะตอบ
เป็นคำถามที่ FC ฝากมาถามอยากจะรู้ว่าจะมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้การเลี้ยงหมูของแต่ละฟาร์มอ่ะที่เจ๊งไปอ่ะมีอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
เอาว่า อ๋อ
ข้อที่หนึ่งครับผมเขาถามเข้ามาว่าเกี่ยวกับโรคระบาด
เอาไอ้โรคระบาดนั้นมันมียารักษา
ครับ
เราพอเริ่มเป็นเราก็เอายามาฉีด
ยาป้องกันยาอะไรอย่างงี้เนาะ
โรคระบาดก็มันไม่มีอะไรมีอหิวาแต่ถ้าขั้นแรกเราก็ต้องวัคซีนทำอ่ะ ไอ้ที่อะไรอ่ะพิษสุนัขบ้าเทียมลูกหมูอ่ะนะ
ครับ ครับ
ไอ้หมูขุนไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะมัน4 เดือนพอๆก็ขายแล้ว
ส่วนใหญ่เจอโรคระบาดนี่ก็เจ๊งแล้วใช่ไหมตา
เจ๊งถ้ามันระบาดอ่ะแต่มันอยู่ที่ฟาร์มเราสะอาดมันก็ไม่มีโรคหรอก
ครับผม ครับ
เพราะโรคนี้มันอยู่แต่สกปรกในฟาร์มอ่ะ
ครับแล้วโรคมันติดไวด้วยใช่ไหมตา
ก็ไว้จะข้อแห้งแบบตาอย่างนี้ไม่เห็นมันเป็นนี่แต่ก่อนดูลูกหมูมันไม่ได้
ครับผม ครับ
พอตาเริ่มพัฒนาดีลูกหมูลูกหมูก็แข็งแรงเนี่ย
ครับผม
เนี่ยแต่ก่อนคอกแรกได้คอกสอง10แม่ไม่ได้เลย
ครับ
ต้องคือเราจัดการไม่เป็น
จัดการไม่เป็น
อ้วนเกินกลัวแต่หมูผอม
ครับผม กลัวที่หมูผอม
กลัวแต่หมูไม่อิ่มตอนนี้ตาให้ตัวละถ้วยสองถ้วยดูลูกหมูสวยๆนี่
ครับ นี่ก็อยู่ได้แล้ว
ก็เนี่ยออกมามีแต่10ขึ้น
ครับผม
อันนี้ วันนี้สิ้นเดือนก็ได้20 วันเนี่ยนี่ลูกหมู 20 วัน
ครับ ครับผม
ตาตอนมั่งแล้ว
ข้อที่สองครับคุณตา
ครับ
ต้นทุนวัตถุดิบแพง
ก็แพงเราทุกวันอ่ะบ้านเราอ่ะ
ครับ
มันมีรำตัวนี้โล10
ครับ
บาท
ครับ
ทีนี้ปลาป่นอย่างสุรินทร์เนี่ยมันมีขาย
อืม
ไอ้มีปลาป่นมีข้าวโพด
อืม
มีกากถั่วเหลือง
ครับ
มีนมผง
คือถ้าเราไปซื้อของเขาก็แพงกว่านี้เยอะใช่ไหมตา
เอ้าถ้าเราไปซื้ออาหารอย่างสอบ 900เราสมเองซื้อวัตถุมาชั่งแล้ว
ครับ ครับ
25 โลหมด 400เอง
ครับ ครับผม
มันผิดกันตั้ง500ต่อสอบ
ครับ
แล้วถามว่าลูกหมูสวยไหมนี่ดูอ่ะช่วงนู้นอ่ะ
ครับสวย
ตาเปรียบเทียบแล้ว
อืม
ไอ้แม่ ก่อนพี่1 เดือนมันโตนะ
ครับ
ทีนี้ตาก็ว่าเอาอาหารนี่มันก็ใช้ได้
อืม
ถ้ามันใช้ไม่ได้ตัวนั้นก็ไม่โต
ครับ
และตัวนั้นยานมได้1 เดือนมันก็โตเยอะนั่นน่ะ
ครับผมคือเรื่องค่าใช้จ่ายสูงเกินไปก็เจ๊ง
ก็สูงไอ้ยังสอบ500สอบไอ้หมูใหญ่อ่ะสอบ700มันก็เหลือประมาณ300ฝ่า350
700 ครับ หมูเล็กเท่าไหร่นะตาเดี๋ยวนี้
หมูเล็ก ตอนนี้900 อ่ะ
โอ้โหแพงมาก
แต่นี่ตาสมของตาไม่ถึง
ครับ
คิดแล้วเป็น400กว่าบาทเอง
ข้อที่3ครับตา เวลาเราขายราคาขายตกต่ำ
ตำยังไง เมื่องวดที่แล้วตามีอยู่ตัวหนึ่งเหลือจากเขาซื้อก็ยังได้60อ่ะ
ครับผม
เขียงเรา เขาจะตีเราว่ามันไม่ใช่หมูฟาร์มแต่ว่าคนไปทำอ่ะเขาว่าเนื้อมันสวย พอๆกันนั่นแหละที่ขาดไม่ได้เนี่ย เราต้องไอ้กินดีมีชัยอ่ะมีตลอด
ครับ
เพราะหนึ่งทำให้หมูไม่เครียด
ครับ
ไม่เหม็น
ครับ
หมูพอไม่เหม็นคอกแห้งสะอาดมันก็ไม่ป่วยแล้ว
ครับ
ใครเลี้ยงหมูป่วยมาดูตา
ครับ
ตาไม่หวงหรอกเนี่ยมาศึกษาได้เลย
บอกได้ทุกอย่าง
บอกได้ทำได้เท่าและหนึ่งคือทำบอกได้และทำเกิดด้วย
ครับ
ไม่ใช่ได้จะบอกแล้วไม่มี
ครับผม
ขนาดคนอยู่เขาคอก็ยังมาเรียนเลยก็ไอเนื้อสวยนี่ก็ต้องกินดีมีชัยนี่แหละครับ
ครับผม
ไอคนทำก็บอกข้าวก็ไม่เหม็นข้าวก็ไม่มี
ครับ
วันก่อนน่ะตาทำบุญแม่ยายอ่ะ และตาเอามาทำ4 ตัวไปขออนุญาตเขาแหละนะ
อืม
ทำ4 ตัวทำแต่ที่เดิมไม่มีแมงวันเลย
ครับผม
มันไม่เหม็นข้าว
ข้อที่4ครับตา การระบาดของหมูเถื่อน
เอาที่ข่าวเขาก็บอกว่าหมูเดี๋ยวก็เข้ามาเดี๋ยวก็เข้ามา
ครับ
แต่ตาก็ไม่ได้ไปสนใจฟังมันมาก
ไม่ได้ไปเจาะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ก็
ครับผม
มันแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาอะนะ
งั้นตาฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลตรงนี้หน่อยตา
ก็ดีแล้วขอบคุณมากเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ก็ตรวจตาให้ดีหน่อย
ครับผม อย่าปล่อยเข้ามาอีกเลย
ครับ
เดือดร้อนเกษตรกร
นั่นแหละชาวบ้านเราจะแย่แล้ว
ครับ การจัดการของแต่ละฟาร์มครับตา อย่างเช่นสายพันธุ์หมู
แต่ตาก็ไม่ได้เน้นเอาไอ้เลือดร้อยจริงๆอยู่นะ
ครับ
ตาทับเลือดร้อย ตาเห็นแม่นิสัยดีตัวใหญ่แล้ว ถ้าตัวใหญ่ก็ทำแม่ลักษณะดีก็ทำแม่พันธุ์ได้เนาะ
ครับ
ตาก็ไปเอาเราพยายามคัดพ่อต่างหากแม่ต่างหากแค่นั้นเอง
ครับ
แต่นี่ ไอ้ตาก็ถามคนทำนะเถียงนะ
อืม อืม
ว่าเนื้อเป็นไงก็ว่ามันสวยหนังก็บาง
ครับ
นะเนื้อดีก็ตาก็ว่าดีก็ใช้ได้แล้ว
ครับผม คือพันธุ์หมูตามองว่าสำคัญขนาดไหนตา
พันธุ์สำคัญถ้าหมูเนื้อมันต้องขาดดูหลอกไม่ได้มันจะหนาวกว่าเขา
ครับ
เนี่ยลูกดูหลอกมันจะหนามึกเนี่ย
มันจะหนา
มันไม่บางนี่
ครับ
หูมันจะตกอย่างนี้
ครับ
ถ้าเลน
ถ้าสายพันธุ์ไม่ดีก็หมูก็โตไม่ดีเหมือนกัน
ถ้าสายพันธุ์ไม่ดีก็หูตานะก็ขายยากเหมือนบางคนบอกเลี้ยงหมูเจ๊งก็เล่นเอาแม่เหมยซานผสม ผสมออกมาสีขาวก็จริง
สายพันธุ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สายพันธุ์ไม่ดีไอ้เหมยซานเขาเลี้ยงหมูหันน่ะ
ครับผม
หมูหมุนน่ะ
ข้อที่ 6ครับผมขาดแคลนการดูแลและใส่ใจครับตา
ครับ ก็อันนี้สำคัญ หนึ่งขนาดตาเนี่ยยังไม่ได้เปิดน้ำก๊อกนะแต่ตาต้องดูว่า
ครับ
4-5 ชั่วโมงตาก็ผ่านไปตาก็เติมน้ำให้มัน
ครับ
ตาต้องดูด้วยเติมก็ต้องใส่ให้เหลือ
ครับ
ถ้าหมูมันไม่อิ่มอ่ะมันก็กินไม่พอ
อืม ครับ
เราก็ต้องใส่ แต่หมูตาสงสัยไอ้กินน้ำเยอะนี่คือตาใส่ไอ้กินดีมีชัยป่ะ
ครับ
ตาก็สมทุกครั้งอ่ะ
ครับผม
ไม่เคยขาด
อืม
น้ำก็ไม่เหม็นสะอาด
ครับ
ใสแจ๋ว
ข้อที่7ครับผมเงินทุนสำรองไม่พอ
เงินทุนสำรองไม่พอก็หมุนเวียนนี่เหมือนตาน่ะ เงินก็ไม่มี
อืม
เวลาตาขอตังลูกลูกก็บอก อย่าบอกแล้วอย่าเลี้ยง
<laughs>
แต่ตาก็นี่ตอนนี้40 ตัว
ครับ
ตาว่าจะประคอง ถูถูไถไถ ให้มันได้
ช่วงเกี่ยวข้าวใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เนี่ยและ พอได้40ตัวเนี่ย200,000 กว่าบาทตาก็ไม่กลัวแล้ว
ครับผม
ตอนเนี้ยตาประคองมันน่ะ ตาใช้น้อยๆหน่อย
ครับ
ยังไงก็ให้หมูได้กิน
ตามองว่าเงินทุนสำรองในการเลี้ยงหมูมันสำคัญขนาดไหนตา
มันต้องสำคัญเนี่ยหมูจะขาดมันก็ชะงัก
จบเลยครับผม
นั่น
โอเคประมาณนี้ครับตา
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ด้วยครับ